บูหัวแตกแล้วศอกนั่นมาเลยเขาเล่นสมจริงมั้ยล่ะ
เขาเขาอินกันเกินไป
เออมันอินกันไป
อินเกินไป
โดนบิวอ่ะก็โดนบิว
อ่าไม่ใช่โดนบิ้วแล้วมันแยกกันคนละที่อ่ะไม่ให้เจอกันด้วยนะแล้วชื่นกับชื่นแบบอินอ่ะมีการบูมเนี่ยเฮ้ยอินโว้ยอินโว้ย แกเป็นว่าไอ้สัตว์นี่ของจริงเปล่าวะบูโดนนั้นเลือดอาบมาเลย
ไอ้นั่นเข้ามาทำแผนผมเห็นแล้วแขนแขนหัก
ใช่ใช่ใช่แขนที่บอกว่านักแสดงถ้าใครได้ดูว่าไอ้เราไม่รู้ว่าการถ่ายทอดเขาคิดว่าเราเป็นตัวละครจริง
ผมขอตัวแป๊บนะครับ
อยู่บรรยากาศข้างในเนี่ยผมรู้ว่ามันลำบากเข้าไปใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดไม่มีพวกอย่างบ้านใหญ่อย่างสมมตินะ
ใช่ไม่ไม่มีพวกนี้
อ่าฝั่งธนบ้านฝั่งธนบ้านยานนาวา บ้านดอนเมืองเดี๋ยวมันจะมีบ้านอะไรบ้างเขาจะเลือกกันแล้วมันจะคอมเมนต์กันถ้าบ้านเราเล็กกว่าเราก็จะโดนบ้านคนอื่น
ใช่ครับ
นั่นเป็นเรื่องจริงแต่ว่าถ้าเกิดมีสัมผัสตรงนั้นเรามีเพื่อนเราอยู่เนี่ยมันก็จะคุ้มกะลาหัวได้หรือเพื่อนเพื่อน
พี่ใช้ชีวิตยังไงอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในเป็นไงลำบากไหม
สี่ปีที่พี่อยู่อะ
ตอนยังไม่ปิดขังมันก็มายืนแบบล้อม ล้อมห้องเต็มเลยใช่ไหม ผมว่าไอ้เย็ดเป็ดเอ้ยไอ้
เขาจะรับน้องไง
ไอ้ญาติไอ้ญาติพวกที่ผมมีเรื่องแน่
คนใหม่ๆมาเยอะ
เพราะมันพูดไปแล้วว่าญาติมันอยู่ข้างในเต็มเลย
อืม
พอเขาปิดขังตึ้งแม่งมายืนเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เพื่อนกูเพื่อนกูผมอ่ะหันไปอ้าวไอ้ซ่าไอ้ยักษ์
โอ้ เอเลย
จริงดิเสียงสวรรค์เลยนะพี่
จริงจริง
มันเป็นไง
แล้วก็ เสร็จจังหวะไอ้เนี่ย มันก็เลยบอกเอ้ยอ๋อเนี่ยบางผมรู้จักเป็นเพื่อนกับเพื่อนผม
อืม
ครับ
มันก็เลยจัดหาที่นอนให้ผม
ผมจากที่เลยนะ
ใช่ครับ
คือที่นอนสมัยก่อนเนี่ยผม
โอ้ถ้ามาอยู่ถ้าถ้ามาใหม่ๆนี่มาใหม่ๆนี่ไปอยู่บล็อกเลย
โอ้โหหัวชนหัวตีนชนตีน ไปอยู่ใกล้ๆใช่
ท้ายบล็อก
ท้ายบล็อกเลย
ไปอยู่ใกล้ส้วมอ่ะเอาง่ายๆดีกว่านอนลำบากเหมือนขี้เหมือนเยี่ยวก็อยู่งั้นน่ะ
ใช่ แล้วก็ไปอยู่แดนห้าได้ไม่ กี่วันอ่ะก็จับผมย้ายไปแดนหกลาดยาวเลยจากพิเศษไปลาดลาดยาว
เอ้า
ที่คุกใหญ่
เพราะมันมัน
เหรอ
มันโทษเยอะ
คดีเอาชะกัน
อ่า
ก็เลยย้ายไปอยู่โอ้โหนี่คือบ้านใหญ่นะ
ครับ
บ้านใหญ่เลย
สัมผัสกับพี่ยักษ์แวบหนึ่ง
แวบเดียว
แล้วไปอยู่นู่นเป็นไงเข้าไปถึงอ่า
เข้ามาเข้าไปแดนหกก็อยู่ได้แวบเดียวไม่ย้ายผมไปแดนหนึ่งเลย
ด้านหนึ่งจะเป็นยังไงพี่
กระเทยเพียบ มันแดนหนึ่งเป็นแดนคนมีตังค์
โอ้โห
พี่มีตังค์เลย
ไม่ผมไม่รู้มันย้ายผมไปทำไม
ไม่มี คนในคุกเนี่ยนะไอ้คนคนข้างในเนี่ย
ไม่มี บ้านผมไม่ได้ไม่ได้คนมีฐานะนะ
อืม
จริงๆถ้าผมนี่ไปอยู่ไหนไม่เคยพ่อแม่ไม่ไม่เคยไปตัดหัวทะเบียนให้ไม่เคยไปเสียตังค์ไม่เคยไม่เคย
ไม่ได้ตัดยอดโอเคไม่เคยไม่เคย
คือไปตามยถากรรมอ่ะ
แต่ปฏิบัติดีอยู่ข้างในก็เลยนั่นมั้งผมว่านะการทำตัวเขา
ไม่ใช่หรอกผมดูแล้วว่าน่าจะเป็น เขาคัดน่าจะเป็นคนโทษโทษรอบแรกไม่เคยติดคุกก็เลย
อ๋อ
อ่า
ถึงจะเป็นคดีอุกฉกรรจ์ก็จริงหรือว่า
นี่นี่จะเล่าจะเล่าตลกให้ฟังว่าคนที่อยู่ในข้างในอ่ะเขาจะมีน้องใช่ไหมเขาเรียกน้อง
อ่า หน้าใหม่หน้าอ่อนหน้าอ่อน
หน้าใหม่เรียกน้องโดนหมดอ่ะหน้าอย่างมึงอ่ะเข้าไปเสร็จหมดอ่ะ
ไม่เสร็จหน้าเหี้ยอย่างเงี้ย
มันโดนไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจัดให้เลย
โอ้ยโอ้ยผมผมเจอ
นี่อะไรนี่ไอ้ลายเต็มตัวเลยลายเต็มตัวนี่มาเลย
ผมเจอ พอย้ายพอย้ายเข้าไปแดนหนึ่งปุ๊บเฮีย ทีเนี้ยพอเขาจับแยกเข้าห้องปุ๊บผมอยู่ห้องสี่
ครับ ครับพี่
เขาจะเอาคนใหม่เนี่ยนั่งอยู่กลางห้องรอหัวหน้าห้องขึ้นมา
อืม
หัวหน้าห้องผมชื่อวินาคอ่อน
อ่า
ไอคนติดคุกนี่ถ้าจำชื่อนามสกุลกันได้นี่ไม่แปลกนะ
นี่เก่งนะถือว่าจำทุกเม็ดได้เลยนะหลายๆอย่างเนี่ย
อ่ามันจะมันจะจะจำชื่อกันได้ไม่แปลก พวกติดคุกนี่จะจำชื่อนามสกุลกันแม่น
อ่าฮะ
เสร็จ ก็ไปนั่งอยู่กลางห้อง จะมีทรงน้าผู้ใหญ่อะไรเข้ามาปุ๊บสมัยก่อนลาดยาวจะมีถ้าพวกอยู่นานเขาจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะผูกที่นอน เอาผ้าห่มมาผูก
อ่า
เป็นเป็นคนเดินเขาเป็น
ใช่
อ่า
คนเดินก็เป็นคนเก็บตั๋วว่างั้นแหละเนี่ย
เสร็จก็ขึ้นพอขึ้นห้องปุ๊บเขาขึ้นมาถึงก็นั่งพอเอาที่นอนปึ้มเขาดูดยาแปะเขาก็นั่งปุ๊บผมก็นั่งคนใหม่เขานะหัว
อืม
ครับ
กินเกียนเลย
สมัยก่อนใครสูบยาแปะอะไรไม่ธรรมดาเลยนะเพราะว่าเขาไม่ให้ดู
อ่าเสร็จ
อ่าได้ได้สูตรจะแปะแล้ว
มาปุ๊บเขานั่ง
มองเราเขาจะเล่นเราแล้ว
อ่ามองแล้วแล้วเขายักหน้าปุ๊บผมก็นั่งทำเป็นไม่รู้ชี้ตัวผมก็
อ่า เฉยๆมึนๆไป
พอรอบสองอ่าใช่พอปุ๊บ
คือไม่ถึงมือมึนไป
พอรอบสามมึงทำเนี่ยบอกมึงจะคุยมึงลุกมาคุยกับกูเนี่ย
นี่จะ
แม่งนอนเลยตึ้ง แล้วก็พอหัวหน้าห้องขึ้นมาชื่อวีนาอ่อนบ้านมันอยู่มหาชัย
อ่าอ่า
จำได้ผมจำเรื่องชื่อเรื่องชื่อพวกคนสนิทสนิทพวกนี้ผมจำได้
อ๋อ
เสร็จมันก็บอกว่า เดี๋ยวน้าไปกินอยู่กับเรา
ครับ
ก็ไปนั่งไปกินอยู่ เสร็จ ตอนพอตอนเช้าพอเปิดขังเนี่ยก็แดนหนึ่งมันจะเป็น ถ้าเดินไปถึงตรงตรงก่อนจะถึงกองสวนเนี่ยซ้ายมือจะเป็นกองงานดอกไม้
ครับ
ขวามือก็เป็นกองจักร
ครับ อืม
ครับ
แล้วก็เลยไปจะเป็นกองสวนจะเป็นบ่อน้ำ
อืม
แล้วก็จะมีเป็นที่เตะตะกร้อ
ครับ
ก็ไปยืนเตะตะกร้อก็เตะกันชายเขาพาไปกินบ้านเขา แม่งมายืนล้อม
ก็จะเล่นเราแล้วจะเอากูแล้ว
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่มันก็มายืนล้อมเต็มเลยมันก็ ใครยืใครชื่อยุทธนาทองแสนดี
เออ
ผมก็
เออ
ผมก็ทำเป็นไม่รู้ชื่อผมก็เตะไอ้เหี้ยชัยเขาเสือกบอกว่าอะไรวะ ไอ้บ่างเขาเรียกมึงอ่ะโอ้ยเหี้ยลุงบอกอ๋อผมเองอ่ะ มันก็ยืนเต็มล้อมแบบสนามตะกร้อนะ
อ่า
เสร็จมันก็ถือส่งกระดาษให้ให้ผมปึ้งผมว่า ฝากเพื่อนด้วยเพื่อนยังไม่เคยติดคุกติดคุกแรกทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยคนที่ฝากผมเนี่ยเป็นใคร
เหรอ
แต่ไม่ใช่กระดาษใบนี้แม่งเปลี่ยนชีวิตพี่เหรอ
แม่งเขาดูแลหมดเลยนะ
ใช่ และไอ้คนที่มาหาผมเนี่ยผมจำชื่อแม่นเลยชื่อชนากรจองจักร
มันต้อง
ไม่ใช่ยักษ์หรือเปล่าพี่ยักษ์หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ฝากมา
ไม่ใช่ธนากรจองจักรนี่คือกรที่อยู่เป็นเด็กใต้เลย
ทุกวันนี้จำเขา
มันไม่ใช่กระดาษใบนี้คือใคร
ใครใครส่งมาให้
ผมก็ยังไม่รู้
เฮ้ยแต่เขาแม่งถือว่าคนนั้นแม่งก็เจ๋งนะ
อ่าทุกทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้
ไม่ใช่นะถ้าอยู่ในคุกก็ฝากนี่ได้ถ้าเราไม่โดนอะไรเพราะ
อืม
เฮ้ยกระดาษใบเดียวเหรอ
ว่าการ
ใช่ครับ
มันทำให้คนเปลี่ยนไม่ต้องรับน้อง
ใช่ครับ
ถูกต้องเช่นเรื่องนี้จริงๆว่าเข้าไปเนี่ยมันโดนเก็บกดที่ผายเลยเข้าไปถ้าเกิด
ไม่ อืม
เหรอ
เราอ่อนเนี่ยโดนเละ
ฝากเพื่อนด้วย
ฝากเพื่อนด้วยเพื่อนติดคุกรอบแรกและไอ้คนที่ฝากเนี่ย แม่งขับแดนเลย
เราก็ไม่รู้ว่าใคร
ทับเลย
ทุกวันนี้รู้ป่ะใคร
ผมก็ยังไม่รู้ว่าใคร
ถ้า ผมฝากไว้ด้วยนะครับถ้า ท่านใดที่สามารถยืนยันตัวตนจริงได้
แสดงว่า นี่เรื่องจริงนะว่าใน คือตรงเนี้ยบ่างคงเคยจะอยู่ข้างนอกเคยไปอยู่คือไปดูแลเขาหรือว่าช่วยกันเป็นเพื่อนกันผมว่าคิดอย่างนั้นนะคิดว่าเขามาช่วยบ่าง
แต่ผมก็งงแล้วเขามาฝากผมทำไมตอนก่อนผมจะย้ายเขาไม่มาทักกับผมบ้าง
ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเราก็ไม่รู้ทุกวันนี้ยังเป็นยัง
ก็นี่ก็ก็เนี่ยผมผม ผมข้องใจอยู่จนทุกวันเนี้ย
ทุกวันนี้ยังเดี๋ยววันนี้ฝากด้วยทุกวันนี้ยังเป็นประเด็นอยู่คือเป็นบุญคุณกันเลยบอกเลยว่าการที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันลำบากมากอยู่ข้างในเนี่ยไม่ธรรมดา
ใช่ครับ ใช่
มันลำบากทุกอย่างมันลำบากทุกอย่างแม้กระทั่งการที่นอนแม้กระทั่งการกินการอยู่เรื่องจริงไหม
ใช่ครับ
เรื่องจริงๆเลยนะว่ามันลำบากจริงโยนใบนี้เข้ามาว่า
เผลอๆกลายเป็นเมียเขาอะ
เฮ้ย
จริงๆไม่ใช่หมายถึงอะถ้าคนไม่มีพวกไม่มีฝูงอะเผลอๆกลายเป็นเมียเขา เข้าไปนี่เราช่วงวัยรุ่นนี่กลายเป็นหน้าอ่อนนะ
อืมต้องโดนหมดโดน
เนาะ
ใช
รับโดนรับหมด่โดนรับหมดโดนรับหมด
แต่ต้องบอกว่าหลังจากใช้ชีวิตในนั้นที่อยู่ในสี่ปี พี่บ่างหลังจากที่ออกมาพี่บ่างเป็นคนที่จดจำ รายละเอียด
ทุกอย่างทุกทุกเม็ดนะว่าเวลาไหนอะไรยังไงบางผมผมผมนับถือนะว่า
รายละเอียดชีวิต ไทม์ไลน์คดีที่สุด
รับจำแม้กระทั่งวันตรงนี้ตรงนี้คืออะไรภาพมารู้หมด
พี่บ่างเป็นคนเดียวที่สามารถจำไทม์ไลน์ชีวิต เคยผ่านพ้นอะไรมาพี่บ่างเป็นคนที่จดจำตรงนี้สามารถทุกวันนี้กลับกลายเป็นต้องบอกว่าหน้ามือหลังมือ
พลิกเลยจากจากสมัยก่อนโอ้โห
ใช่ กลับกลายเป็นคนที่
วีรกรรม
ท่านสอขอไว้วางใจที่สุด
เอาอย่างนี้ดีกว่าสมสมัยก่อนเรียนกนกเนี่ยสุดอยู่แล้วเพื่อนเพื่อนทุกคนยอมรับ
ให้ทำงาน อืม
แล้วก็ออกมาแล้วจากกนกมา ให้เป็นประธานกนกเนี่ยผมว่าไม่ธรรมดาการที่คนเป็นประธานกนกได้ต้องมีทั้ง พระเดชและพระคุณ
ใช่
ใช่ไหมฮะคุณมาเป็นอย่างนี้ได้ทุกวันนี้อภิบาลเนี่ยไม่ได้อย่างนั้นแล้วกลับมาทำงานเพื่อสังคมเดินเพื่อสังคมตลอดทุกวัน
อืม มันก้าวข้ามทุกอย่าง
มาดูในไปดูในไทม์ไลน์ของของ
อย่าอย่าบอกว่าผมเดินเพื่อสังคมผมเดินตามนายดีกว่า
ก็ทำไม่ใช่ถ้า
เพราะถ้าอยู่ดีๆผมไปเดินผมจะเอาแนวทางไหนไปเดินนะใช่ไหม
อ่ะใช่แต่ว่าอ่าขอ
อ่าโอเคอันนี้เครดิต
อ่าถูกต้อง
คนที่ไม่ลืมคนที่ไม่ลืมตัวไม่ใช่ว่าตัวเองดีให้เครดิตอ่าคนที่ร่วมงานด้วย
อืม แล้ว
ไม่ใช่เพราะอยู่ดีๆเราเข้าไปเสนอหน้ามึงมึงมาจากไหนวะ
กันคือ อ่าครับ
อืม
อ๋อครับ
เข้าใจว่าอาอย่างอาจารย์เชษ
ทุกวันเลยนะผมเห็นไปอย่าไปฉีดหมาฉีดแมวให้อาหารบริจาคคนนู้นช่วยคนนี้
ผมเคยให้หาอาจารย์เชษด้วยนะ
อ่ะอาหมาเหรอ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อันนี้อันนี้จะบอกว่าคำพูดเนี้ยคือคือถ้าโอ้ยกูนี่ช่วย
อันนี้ไม่ได้อวยอันนี้คือไปดูไทม์ไลน์เลย
อันนี้ไง อันนี้ไงก็จะบอกว่า
ผมบอกว่าไปดูใน Facebook ไปดูไปดูการทำงานของเขาอันนี้ผมไม่ได้อวยเพื่อนผมไม่ได้อวยพี่เชนไม่ได้อวยอ่าคุณบางแล้วไปดูพฤติกรรมเขาที่ทำงานดีกว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงสมัยก่อนเลยใช่ทุกวันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้น
เออ
แต่แต่แต่ผมชอบอาจารย์เชษนะ
อืม
นั่นเป็นตุ๊ด
เอาเอาไม่ใช่นี่เรื่องจริง อาจารย์เชษเป็นคนที่เข้าคนกับคนง่าย
ใช่ฮะ
เหมือนผมว่าผม
นี่เป็นคนนิ่งอยู่แล้ว
สนิทกับคนง่ายแต่ถ้าผมไม่ชอบใครก็
ไม่เอาเลย
ไปเลยแต่อาจารย์เชษฐ์นี่เขาจะเป็นคน
ได้เขาตอแหล
ใช่
ผมทักแกมาปีกว่าแกเพิ่งมาตอบผมแกกด ไอเนี้ยเอาไก่จิกผมครั้งแรกผมก็ดีใจเลยแกเยอะนะแกเป็นคนที่กลั่นกรอง
เอาสังเกตนะอาจารย์เชษฐ์ถ้าพอไปเจอใครคนแรกนะปุ๊บอาจารย์เชษฐ์เขาจะ เขาเข้าคนง่าย
ใช่
แถมบ้ากามด้วย
อันนี้เรื่องจริงนะผมขอยอมรับทุกวันนี้เมียหกคน
จริงครับ
โอเคครับวันนี้ ในการใช้ชีวิตของพี่ชายผมอะไรแสนดีนะพี่
ยุทธนาครับ
ยุทธนา
ยุทธนาแสนดี
ทองแสนดี
ทองแสนดี
ของแสนดี
ผมลืมขออภัยครับ พี่บ่างบุคโลหรือว่ายุทธนาทองแสนดีที่ใครๆหลายคนผมถามว่าวันนี้ฝากไว้ ใคร คือคนที่เขียนจดหมายฝากเพื่อนผมไว้
เออผมอยากรู้มากเลย
ผมก็อยากรู้ทุกวันนี้ผมยังอยากรู้อยู่เลย
นะครับ ฝาก
อ่ะฝากไว้
ถ้าใครดูในโซเชียลของเราเนี่ยฝากเลยครับอยากจะรู้นะคือจะไปเลี้ยงเหล้าเขาแหละอยาก
ไม่ใช่จะพาไปอาบนวดเลย นี่เรื่องจริง
โอ้สุดยอดเลยเพราะว่า
คือ นะ
นะ
มันเป็นเรื่องที่ประทับใจใน
ยังทุกวันนี้เรายังไม่รู้เลยเราเราเรายังข้องใจอยู่เลยว่า
ทุกนี้ไม่รู้นะยังเป็นปมของเราเป็นปมของเราอยากคืออยากกูอยากรู้ว่ามึงช่วยกูทำไมมึงใคร
ว่าเป็นใครมันเป็นปมอ่ะ ใช่ แล้วมึงเป็นใครมึงเป็นเพื่อนกูตอนไหนเหรอแต่ทำไมตอนมึงฝากมึงว่าเอ้ยหลังเออมึงไม่มึงไม่บอกว่ากูเป็นใคร
เออ ไม่บอกกูว่ากูใคร
ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้
อืม
และคนที่ฝากมาเนี่ยคนที่มาเดินล้อมผม ในสนามตะกร้อเนี่ย
ก็เป็นสุดอยู่แล้ว
ผมจำแม่นเลยแล้วมันสุดในแดนด้วย
จำเขาทำไม
ธนากรจองจักร
เขาสุดอยู่ในแดนเขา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 คือตัวเป้งๆในแดน
สุด แล้วผมผมมีเรื่องกับใครนี่
อ่า
จัดให้หมด
วันที่ผมมีเรื่องนี่เชื่อไหมทั้งกองงานแม่งหยุดหมดเลยแม่งไปล้อมหมดออฟเซ็ตอะ หยุดกองงานเลย
เออ
หยุดเลย
นี่แหละสิ่งที่พี่บ่างไม่มีในตัวที่คนอื่นไม่ทำไม่ได้คือ
อืม
ผมอ่ะ คือเหมือนเชื่อขนมกินผมข้ามไปฝั่งธน วันนั้นข้ามไปบางบอนนี่บอกว่า ผมเห็นพลังของพี่บ่างหลายๆคนหลายๆท่านต้องบอกว่ายุคหนึ่งมันอาจจะ ใช้ชีวิตข้างในคนละปีแต่ถามว่าทำไมทุกวันนี้ยังเป็นหนึ่งในใจผมไม่ได้เทิดทูนคนที่ผ่านคุกผ่านตารางแล้วแม่งทุกวันนี้มีดีผมไม่ได้อวยพี่ผมไม่ใช่แต่ผมถามว่าหลายๆคนนอกจากที่ที่เคยสัมผัสข้างใน รั้วกำแพงสูงแล้วมาถึงข้างนอก
ก๊อฟก๊อฟชื่นเคยอยู่แดนเดียวผมปีเดียวกัน
เออ
ก๊อฟชื่นอ่ะ
เออแล้วทำไมทำไมทุกคนถึงยอมรับ ว่าพี่บ่างแม่งเป็นคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทำไมทุกวันนี้มันถึงได้ใจคนมันก็น่าติดตามกับชีวิตวันนี้ถึงได้มีพี่หลังบอกว่าขอพี่บ่าง
ขอสัก
ขอพี่บ่างขอพี่บ่างสักเทปคือต้องบอกว่าคนคนนี้
อืม
ถ้าจะพูดไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่มันแบบ
ไม่ธรรมดา
คอขาดบาดตาย
นั่นผ่านมาแล้วเยอะ
แกไม่พูด
ไม่พูดหรอก
อ่าแกไม่พูดแต่แกไม่ยอมรับแต่
ไปพูดให้เกียรติผมมา
อันนี้ต้องบอกว่าหลายๆอย่างวันนี้ได้ถือว่าเป็นประสบการณ์ แล้วก็สามารถถ่ายทอดให้กับน้องๆหรือว่า
ใช่
วัยรุ่นยุคหลังๆได้ฟังผมบอกว่ายังยืนยันเหมือนเดิมพี่บ่างก็ได้พูดในไลฟ์สดหลายๆคนบอกว่าเอาเป็นเยี่ยงได้แต่เอาเป็นอย่างในทางที่ไม่ดีไม่ควรนำไป
ครับ ถูกต้อง
พี่บ่างก็ยังพูดเสมอว่าในเรื่องของสื่อโซเชียลหรือเรื่องกล้องอะไรเงี้ยมันมันชัดเจนมากที่สามารถจะนำพาเราไปให้ดำเนินคดีได้ตามกฎหมายได้นั่นเลย
ใช่
นะครับอย่างพี่บ่างก่อนจะจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนจาก
ยังไง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะตอนสรุปพี่บ่างพูดถึงโฟคิงหน่อยเพราะพี่บ่างเป็น
ก่อนจาก
มีรับบท
เฮ้ย
เฮ้ยตกใจเลยวะ
ผมขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
ใช่
ในซอยเจ็ดสีเหรอ
สัตว์ มึงอย่าตกใจเยอะเลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่มีมีบทด้วยเหรอ
พี่บ่างเนี่ย มี ดารานักแสดงขออุบไว้ก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
คนดังของ
จริงดิ
เฮ้ยสัตว์
สัตว์
เอาเรื่องพี่บ่างเลยเหรอ
ของ แสดงเป็นพี่บ่างเลยใช่ไหมพี่บ่าง
ครับ
พี่บ่างได้ไปดูเป็นไงบ้างพี่บ่าง
เดี๋ยวขอตัดสี่คิงเอาเป็นท่อนๆขอดูตอนพี่บ่าง
เอาเอาตอนขอตัด
ขนลุกเลย
ผมไปยืนดูเขาเล่นเนี่ยผมขนลุกเลยนะ
ปวดขี้
อ่า
จากผมเจอ location ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เจอเจอเขาวันแรกเนี่ย
อืม
กับวันที่เขาแสดงเนี่ยผมยืนดูแม่งขนลุกเลย
เฮียมันกูนี่หว่า
คือดีใจหรือว่าปลื้มใจ
ไม่ใช่ คือถ้า เราย้อนกลับไปถ้าเราอยู่ในเจ็ดสีวันนั้นนะ
อืม
มึงออกไปมึงเจอกูเลย
เออ
อ่า
กูมาดเขาแบบแม่งยืนยืนขนลุกเลย
เจอ นี่เจอใช่ไหมพี่มดใช่ไหมตอนนั้นที่บอกว่าเรียนทันว่าจะซัดพี่มด พี่มดครับเรียนเชิญครับนี่พี่มด
พี่มงนั่งก่อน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 
ไปห้องน้ำ
นั่งก่อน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 
เอา
นี่ไงกูจนได้
นั่นไง
ไอ้
สัตว์
นั่นไง
เชษ
เขาเขาเรียกว่า
เออคือพี่แล้วฉากสุดท้ายที่ไปถ่ายอ่ะ ฉากที่เป็นช็อตช็อกใช่ไหมครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดได้ข่าวว่าแม้กระทั่งตัวพี่วิลลี่เองบอกว่า ไปเรียกบางบางบางกลายเป็นพี่บางแม่ง พี่บางไม่สามารถพูดตอบคำถามใครได้เหมือนเราอยู่ในสถานการณ์นะตอนนั้นเลยพี่เขาอินได้เหมือนเลยเหรอ
ใช่ครับ ผมไปเจอเขาคนแรกนะไปเจอเขาที่บ้านที่วันที่พุทธพาไปอ่ะ ไปเจอผมเนี่ย เอาเจอ character เขานะเอ้าเยอะผม เจ็ดเป็ดเอ้ยผมยังนั่งคิดเออมึงจะได้ไหมแต่
ทรงมึงจะได้ไหม มึงจะกำกับได้ไหม
ใช่แต่พอไปดูเขาเล่นปุ๊บเชื่อใจไม่ใจผมไม่เต้น แล้วแบบน้ำตาคลอ เหมือนแบบพูดอะไรไม่ออกอ่ะโอ้ยเชื่อมันสามารถเปลี่ยน character ตัวเองได้แบบ
โอเคเดี๋ยวผมขอตัวแป๊บนะครับ
วันนั้นก็อยู่เหตุการณ์กับพี่มด
อยู่ผมไปไปครับวันนั้นไป
แล้วก็พี่บ่าง
ใช่
เอ่อพี่บ่างแล้วก็พี่เสบิลลี่
ใช่ครับ
ไปด้วยกันครับวันวันถ่ายทำวันสุดท้ายไปด้วยกันเลยครับ
เออ ปิดกล้องพอดี
ใช่ครับ
ครับ
ประทับใจ ชื่อตอนแรกก็บทบาทประชาชนประชาชนบทบาท ผมไปหยิบเสื้อช็อปมาให้แบบชูชูชูกันแบบ
อ่า เฮ้ยแต่แต่นักแสดงนะครับผมดูตอนแรกตอนที่ไปเข้ากองนะครับคือนักแสดงเรา โอเค screen test ผ่านมาแสดงได้ทรงได้หน้าตาเหมือนพี่มดพี่บ่างได้โอเคบทบาทมึงได้แต่ พอ พอแสดงจริงๆแม้กระทั่งบทในตอนที่เจ็ดสีมันตีจริงๆนะพี่รู้คือผมจะเกลียดนักแสดงชื่นเลยบอกว่าไอ้
ทั้งแขนทั้งแผลหนักทั้งหัวแตกเลยวันนั้นอ่ะ
บูหัวแตกแล้วศอกนั่นมาเลยเขาเล่นสมจริงมั้ยล่ะ
เขาเขาอินกันเกินไป
เออมันกินกันไป
อินเกินไป
โดนบิวอ่ะก็โดนบิว
อ่าไม่ใช่โดนบิวแล้วมันแยกกันคนละที่อ่ะไม่ให้เจอกันด้วยนะแล้วชื่นกับชื่นแบบอินอ่ะมีการบูมเนี่ยเฮ้ยอินโบยอินโบย แกเป็นว่าไอ้สัตว์นี่ไม่ของจริงเปล่าวะบูโดนมันนั้นเลือดอาบมาเลย
ไอ้นั่นเข้ามาตามแผนผมเห็นแล้วแขนแขนหัก
ใช่ใช่ใช่แขนที่บอกว่านักแสดงถ้าใครได้ดูว่าไอ้เราไม่รู้ว่าการถ่ายทอดเขาคิดว่าเราเป็นตัวละครจริง
ผมขอตัวแป๊บนะครับ
ครับเขาคิดว่าเราเป็นตัวละครจริงที่หลังกลายเป็นว่าเฮ้ยกูแม่งกนกกูแม่งอินเว้ยกูแม่งบูเว้ยกูแม่งประชาชื่ออะไรเงี้ยผมถามว่านั่นคือ บทบาท เราจะมองว่าเป็นแค่บทบาทเขาได้รับบทบาทเขามี
วันนั้นไปตีกันต่อนะ
ไม่มี
ใช่
ตีกันต่อนะ
ไม่มีใครไปตีใครไปตี
เนี่ย
ตีเลย
ตีกันเลย
นะนั่นคือไปตีหลังจากที่เรานั่งร้านไก่ย่างกันที่ไก่ย่างวิเชียรใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนักแสดงทุกคนแม่งกลายเป็นเพื่อนกัน